อดห่วงไม่ได้ ริว อาทิตย์โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆทางด้านริว อาทิตย์ โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง ทำเอาแฟนๆอดห่วงไม่ได้จากกรณีข่าวของอดีตพระเอกดังริว อาทิตย์ ซุปตายุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ไร้บ้านไร้ครอบครัว กินนอนข้างถนนอาบน้ำตามปั๊ม มีลูกก็โดนกีดกันไม่ให้เจอหน้า หนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่ารักษามานานกว่า สิบ ปี สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่อ่านข่าวเป็นอย่างมากโดยริว อาทิตย์เคยเป็นอดีตพระเอกวัยรุ่นที่โด่งดังมากๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นที่รู้จักในละครเรื่อง วัยร้ายไฮสคูล วัยร้ายเฟชชี่ รวมถึงงานพิธีกรอื่นๆอีกมากมาย แต่จู่ๆริว อาทิตย์ก็เจอมรสุมชีวิต ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับความกดดัน มีลูกชายสองคนกับภรรยาคนแรก และลูกสาวหนึ่งคนกับภรรยาคนที่สอง ก็โดนกีดกัน จนต้องไปพึ่งแอลกอฮอล์ ซึ่งขณะนี้ก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิง ได้ให้ความช่วยเหลือริว อาทิตย์กันอย่างมากมาย ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ริว อาทิตย์โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง โดยทางด้านริว อาทิตย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพร้องไห้ตาแดง พร้อมกับข้อความ ด้านแฟนๆแห่เข้าไปให้กำลังใจกันเพียบ ก่อนที่ภายหลังเจ้าตัวจะได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป ก็ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้